สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคุมพันตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูน้องแมวกินข้าวค่ะ FC ค่ะดูค่ะ สวยงามเลยค่ะ กินเลยลูกแม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ตัวค่ะที่มากินตอนนี้ค่ะ กินเลยลูกแม่กินเลยค่ะ
เลมอน
12ตัวค่ะ แมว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 มากินหัวอาหารก่อนลูกมาแล้ว ไดมอนด์ครับ ไดมอนด์ไม่ไปวิ่งเหรอลูกวันเนี้ย
เลมอนมาทางนี้ลูกมา
ไดมอนด์ไม่วิ่งแล้วชีล่าไปไหนนะเอ้า
มอนมาลูกมา
อย่ากัดกันนะลูก อย่ารังแกกันนะลูกแบ่งปันกันนะลูกนะ หนูไปกินฝั่งโน้นไปลูกไป กินฝั่งโน้นนะคะ ไปกินทางโน้นไปกินทางโน้นไป แมวนี่เห็นหน้ากันตื่นกันเด้อค่ะพี่น้อง ไปกินด้วยกันไปลูกไป ก็จะเห็นเท้าครูวรัญยูเดินไปเดินมาค่ะ FC ค่ะ อ๋อหนูไม่กล้าไปกินเหรอลูกเดี๋ยวคุณแม่ตักให้ต่างหากนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ชีล่าชีล่า
ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ชีล่ามาเร็ว
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
ชีล่าลุกมา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องโคมพันตุลากันค่ะมาเบิ้งน้องแมวกินหัวอาหารนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อตอนนี้แล้วก็ประมาณเวลา5 โมงกว่าค่ะ5 โมงเย็นนะคะพี่น้อง อากาศกะ ยังร้อนอยู่เด้อค่ะ
ไปลูกไปห้อง
คุมพันก็วิ่งได้13 รอบแล้วค่ะยังไม่เสร็จเดี๋ยวมาให้อาหารน้องแมวก่อนเพราะว่าเขาร้องอยากกิน ก็เลยมาให้อาหารน้องแมวเดี๋ยวจะไปวิ่งต่อนะคะเพิ่งได้13 รอบค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะเป็นบุญกุศลนะคะพี่น้องเด้อ ได้บุญกุศลนำคุ้มพันครูวรัญยูคุณสำลิดครอบครัวคุ้มพันค่ะดูแลน้องแมวเลี้ยงน้องแมวขอให้บุญกุศลส่งผลให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง FC ก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเช่นกันค่ะมาเอาบุญนำกันมาได้บุญกุศลนำกันนะคะเด้อพี่น้องนี่ค่ะ ดูแลน้องแมวรักน้องแมวรักและเมตตาต่อสัตว์ผลบุญกุศลก็จะส่งผลให้เรามีความสุขค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ มาดูน้องแมวกินหัวอาหารนะคะ ฮึบเอาเข้าไปกินด้วยกันอ่ะ เอาหนูทางนี้ลูก กินตรงนี้ก็ได้ ตัวใดที่ไม่กล้าเข้าไปกินกับเพื่อนก็มากิน ตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ คุณแม่จับแยกมาให้กินตรงนี้ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ